And care ด้วยรักและห่วงใย
แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
วันนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์จตุพร โชติกวณิชแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกและข้อในเด็กจะมาบอกเราค่ะว่าเราจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง สวัสดีค่ะคุณหมอคะเมื่อน้อง
ครับสวัสดีครับ
แขนหรือขาหักแนวทางในการรักษาจะเหมือนกันไหมคะ
กระดูกหักในเด็กเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะรักษาโดยการไม่ผ่าตัด มากกว่าการผ่าตัดนะ
ค่ะ
ถ้าเมื่อเทียบกับในผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยมัก จะลงเอยด้วยการผ่าตัดแต่ในเด็กเนี่ย การรักษาโดยไม่ผ่าตัดเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จสูงระดับหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับการผ่าตัดนะฮะ
อ๋อ เขาเชื่อมต่อได้ง่ายกว่า
ครับใช่เพราะว่าเด็กเนี่ยมีการติดได้เร็วกว่าผู้ใหญ่และกระดูกเขาจะมีการปรับตัวได้เหมือนผู้ใหญ่นะ
ค่ะ ทีนี้ระหว่างแขนหักกับขาหักอันไหนมีผลกระทบกว่ากันคะ
ไม่แตกต่างกันมากเพียงแต่ว่ากระดูก ขาหักดูเหมือนจะรุนแรงมากกว่าแขนหักนะเพราะกระดูกขาเนี่ยจะใหญ่กว่ากระดูกแขนหักอาจจะหกล้มแล้วก็มือยันพื้นอาจจะหักได้แต่ขาเนี่ยบางทีตกจากที่สูง
ค่ะ เออ
หรือแม้กระทั่งเราอาจจะเจอบางทีซ้อนท้ายจักรยานยนต์คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเดินตามถนนนั้นโดนรถเฉี่ยวรถชนเนี่ยขาจะหักได้ครับ
ค่ะ เออ เขาจะมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของกระดูกหรือว่ารูปร่างของกระดูกที่ผิดเพี้ยนไหมคะ
ขึ้นกับว่าหักความรุนแรงว่าจะหัก แค่ไหนนะครับถ้าสมมติว่าหักไม่มีการเลื่อนมากเนี่ย ก็อาจจะ ต้องทำการจัดกระดูกให้ตรง
อายุเท่าไหร่ที่จะมีผลกระทบค่อนข้างมากแล้วก็บริเวณไหนที่จะมีผลกระทบค่อนข้างมากคะ
อ๋อครับประมาณเด็กวัยรุ่นนี้ครับอันนี้จะค่อนข้างเหมือนผู้ใหญ่ละนะเพราะว่าโครงสร้างปรับตัวได้น้อยกว่าแต่เราเจอเด็กเล็กๆนะครับประมาณขวบยกตัวอย่างเล็กไปเลยเนี่ยขวบ2ขวบเนี่ยซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยบางทีปรับตัวได้ดีมากนะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่เราเจอเนี่ยถ้าหักใกล้ๆข้อศอกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเราเรียกว่าแขนข้อคือถ้ารักษาไม่ทันท่วงทีหรือว่ารักษาช้าเกินไปอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้กระดูกแขนติดผิดรูปและเกิดแขนเบี้ยวตามมาซึ่งเป็น
อ๋อ
อันที่เราเจอค่อนข้างบ่อยในภาวะปัจจุบัน
เวลาที่น้องเกิดอุบัติเหตุแล้วเราจะปฐมพยาบาลน้องยังไงคะ
พยายามอย่าไปขยับอวัยวะบริเวณนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะดามแผ่นไม้หรือเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ที่หนาๆแข็งๆแล้วก็เอาผ้าพันอย่าให้แน่นเกินไปเพื่อไม่ให้อวัยวะบริเวณนั้นเช่นแขนหรือขาเขาขยับได้นะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้เวลาน้องล้มสมมุตินะคะเกิดอุบัติเหตุเราจะสามารถดูได้ด้วยตาเปล่ายังไงไหมคะว่า กระดูกหักหรือเปล่า
กระดูกหักมันแบ่งเป็น2แบบโดยทั่วไปนะแบบชิ้นของกระดูกเนี่ยทะลุผิวหนังขึ้นมา
โอ้
ซึ่งเราเรียกว่ากระดูกหักแผลเปิดกับหักภายในโดยที่มีผิวหนังปิดอยู่อันนี้เราเรียกว่ากระดูกหักแผลปิดในเด็กนะฮะส่วนใหญ่ที่หกล้มแข้งขาหักเนี่ยมักเป็นกระดูกหักแผลปิดคือเราจะไม่เห็นกระดูกทิ่มแทงผิวหนังออกมานะฮะเราจะเห็นเป็น
ค่ะ อ๋อ
หักภายในมากกว่าซึ่งเราดูจากภายนอกเนี่ยเห็นว่าแขนเขาไม่ตรงแขนมันไม่เรียงตามปกติแล้วที่สำคัญคือเด็กจะปวดแล้วร้องไห้จะไม่ขยับแขนหรือขาข้างที่หักนั้นๆ
ถ้าในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครอง ไม่ทราบว่าน้องแขนหัก
ครับ
แล้วปล่อยโดยที่ไม่ได้ไปเข้าเฝือกไม่ได้ไปพบแพทย์
ครับ
จะเป็นยังไงคะ
บางกรณีนะครับถ้าหักน้อยๆเช่นร้าวนะฮะยกตัวอย่างอย่างร้าว
ค่ะ
ที่บริเวณข้อมือนะฮะคืออาจจะเจ็บแต่เนื่องจากว่าเด็กหายเร็วบางทีพอ 2-3 อาทิตย์เนี่ยก็หายเป็นปกตินะฮะมีเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ในฐานะที่คุณหมอเป็นแพทย์ที่ดูแลน้องๆในเรื่องนี้มามากนะคะคิดว่ามีข้อคิดอะไรอยากจะแบ่งปันคุณผู้ชมในเชิงของการดูแลเพื่อป้องกันน้องๆไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแรงๆค่ะ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ปกครองนะในการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งอุบัติเหตุในเด็กส่วนใหญ่เท่าตามสถิติเนี่ยมักพบในช่วงปิดเทอมไม่ได้เกิดที่บ้านนะครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ตามสวนสาธารณะนะครับก็จะเกิดขึ้นได้และอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเราอาจจะป้องกันเบื้องต้นในบ้านซึ่งเราเจออยู่เรื่อยคือเด็กลื่นในห้องน้ำเล่นสบู่เล่นอะไรฮะเพราะในห้องน้ำอาจจะต้องทำพื้นไม่ให้ลื่นนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอาจจะต้องใช้วัสดุยางปูลูกกรงบันไดฮะซึ่งผมเคยเจอคือเด็กตัวเล็กๆเขาลอดตกลูกกรงบันไดออกมาฮะซึ่งบางครั้งเราอาจจะต้องป้องกันเรื่องเป็นพวกนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ อืม แต่อย่ามองข้าม
ซึ่งก็ ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวของการดูแลน้องๆนะคะจากมุมสุขภาพของโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์คงต้องบอกว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่เรามาแบ่งปันการดูแลสุขภาพในทุกๆด้านขอบพระคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์จตุพรโชติกวณิชค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกและข้อในเด็กขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามีเรื่องราวของการเดินทางเรื่องราวในการแบ่งปันสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันการดูแลตัวเองในหลายๆด้านนะคะตอนนี้เราไปพักสักครู่ค่ะ
And care ด้วยรักและห่วงใย